สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Monster Gym นะครับ Championship หรือ Pokeverse World นะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตกิจกรรมกลางเดือนกันนะฮะก็มี Time Island เข้าด้วยนะฮะอย่าเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมในช่วงผ่านในส่วนของ Playlist Monster Gym Championship ได้ใน Playlist ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนั่นเองเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยเมื่อEP ที่แล้วนะครับน่าจะ2-3วันก่อนก็รีวิวกิจกรรมไปมันเป็นกิจกรรมที่ ฟาร์มนะครับฟาร์มด่านแล้ว drop พวกตั๋วแลก item มาซึ่งผมก็ไปแลกหมดแล้วนะฮะก็ได้ของมาค่อนข้างเยอะนะครับส่วนใหญ่ผมจะแลกพวกโปเกบอลกับตั๋วกาชามานะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ครับมีกิจกรรมเข้านะฮะก็จะเป็นในส่วนของนี่ครับ Breed Turn Return นะฮะก็จะเป็นในส่วนของTime Island นั่นแหละนะครับเราไปดูกันรอบนี้ครับ Time Island ครับเทพเข้า7ตัวนะฮะก็จะมีตัว นี่ครับ calyrex นะฮะนี่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวใหม่ที่ผมรีวิว skill ไปอ่ะตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็น support cri นะฮะ SSR ตัวใหม่นะฮะ support cri นะฮะ เคยรีวิว รีวิวในส่วนของตัวละคร skill ท่ากันแล้ว แล้วก็แปล skill ให้เรียบร้อยนะฮะไปดูได้ใน playlist ได้เลย ตัวที่2นะฮะก็เป็นเซราโอล่าครับโอ้โห หายไปนานกลับมาอีกครั้งนะครับเซราโอล่าก็เป็นสาย support cri นะครับผมตัวนี้ตีค่อนข้างดีแล้วก็มี skill ฟื้นฟูด้วยนะ ตัวที่3นะฮะตัว rare เป็นเกงโคงะนะครับซาโตชิใส่ชุดอะไรวะเนี่ย โคตรเท่เลยโอ้โหอย่างเฟี้ยวอันนี้เป็น support cri เหมือนกันนะ support cri เข้าถึง3ตัวเลยนะ แล้วก็ ตัวที่4เนี่ยนะครับเป็น DLC นะฮะ DLC เป็น support cri อีกกันเหมือนกันนะครับผม4ตัวเลยนะครับผมตัวนี้เป็นท่าพลังจิตแล้วก็โปเกมอนอีก3ตัวครับก็จะมีทาปูบูลูทาปูเรเล่แล้วก็มาชาโดนะฮะ3ตัวนี้ก็หาจับได้ในเขตจับ แล้วก็พวกตามกิจกรรมนะครับ สุ่มกาชาการันตีเลือกได้ทุกๆสัปดาห์ก็เลือกได้นะครับมันอยู่ใน20ตัวในตู้การันตีนะฮะผมแต่ว่าตัว rare เนี่ยคือ4ตัวแรกนะ คราวนี้เนี่ยวิธีการจะจับไอ้4ตัว rare เนี่ยทำยังไงนะครับอันดับแรกเลยถ้าเกิดเรา select ซีราล่าใช่ไหมมันก็จะเป็นซีราล่าทุกเกาะนะฮะเรา select เกงโคงะมันก็จะเป็นเกงโคงะ select Deoxys ก็เป็น Deoxys อะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผม select เป็นซีราล่าเดี๋ยวมันเท่ดีนะครับผม เกาะเนี่ยต่างๆเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น 4 เกาะนะฮะเรามาพูดกันถึงเกาะที่ 1 ก่อน เกาะการันตี SR เนี่ยเกาะนี้ครับจะยังไม่มีเซราล่าอยู่ข้างในนะครับ เกาะนี้เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างครับนี่ครับมันจะมีพวกเลเล่ซุยคุนทาปูโคเกโคเลคอซ่าโฮโอลูเกียกลาดอนกริลาติน่าพิกาชูเลสนะฮะลิซาดอนเอ็ก เมกาบานะเมกาคาแม็กเมกาฮัสซัมเมกากาเบียนเมกามีมาชาโดมีซิกาแล้วก็มีทาปูบูลูนะฮะทั้งหมดเท่านี้ที่จะเจอในตู้การันตี คราวนี้เนี่ยนะครับการันตีนาเกาะนี้เนี่ยก็จะใช้ตั๋วตัวนี้นะครับมันจะเป็นตั๋ว primary นะเป็นตั๋วเริ่มต้นนะฮะเราสามารถรับฟรีได้ตอนกิจกรรมมา1ใบนะครับเราจะรับมาแล้วก็สามารถใช้เพชร500 ซื้อได้นะครับ วันหนึ่งซื้อได้2ครั้งก็เสีย1,000เพชรก็ได้3ใบผมมี41ใบก็แค่เข้าไปจับข้างในนะครับเราแค่กดโอเคนะครับเราสามารถเข้าไปข้างในได้ผมพาไปดูเป็นทาบูบูลูครับเห็นไหมผมบอกแล้วมันจะมีทาบูบูลูอยู่ข้างในแล้วก็จะมีฮัสซัมแฟตนะฮะแล้วก็มีตัวโปเกมอนระดับ SR ให้เราจับนะฮะก็วิธีจับโปเกมอนก็ไม่ได้ยากครับเราแค่ ใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะก็แค่เลือกโปเกมอนครับปกติถ้าเป็นโปเกมอนระดับ SSR เนี่ยแนะนำให้ใช้ในส่วนของโปเกมอนที่เป็น สีเทานะฮะเป็น Advanced โปเกมอนตรงนี้นะครับเราก็จับไปเลย ไล่จับไปถ้าเกิดจับไม่ได้มันจะขึ้นเป็นฉาดมาให้นะครับผม แต่ถ้าจับแล้วมีสัญลักษณ์ให้จับซ้ำอ่ะมันจะเป็นฉาดของตัวมันเอง เงี้ย อันนี้ถ้าจับไม่ได้จะเป็นฉาดของบูลูนะแต่ถ้าจับแล้วเด้งออกก็จะเป็นฉาดแบบแรนดอม เราอาจจะสลับกับบอลสีน้ำเงินก็ได้นะครับ บอลสีดำเนี่ยต้องแลกกิจกรรมไว้เยอะๆหน่อยนะมันใช้บอลเยอะในการจับอะฮะ เนี่ยเรียบร้อยแล้วจับได้แล้ว ก็หมดบอลไป13กับ11นะก็ใช้หลายลูกเหมือนกัน เนี่ยเราก็ได้ทาบูบูลูมาเล่นนะฮะประมาณนี้ ที่เหลือเราก็จะจับต่อก็ได้หรือเราจะไม่จับออกไปก่อนก็ได้แล้วค่อยเข้ามาใหม่ก็ได้ ต่อมาเราจะพูดถึงเกาะที่2ครับมันก็จะเป็นเกาะ การันตีนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อนเกาะที่2นะ return ก่อน return ก่อน เกาะที่2ครับก็จะเป็นเซราวล่าครับในนี้เรามีสิทธิ์เจอเซราวล่าอยู่ที่ 20% นะครับแต่ว่ามันต้องใช้ตั๋วที่2ซึ่งต้องใช้หินใส่ลุงแรกนะหินนี้มันต้องเติมหรือเราไปเล่น arena แล้วเราทำอันดับดีมันก็จะมีแจกนะสำหรับสายฟรีนะครับผมเกาะที่3เนี่ยก็จะมีโอกาสเจอเซราวล่าอยู่ที่ 35% แล้วก็จะมีโปเกมอนแฟตด้วย 10% แล้วก็เกาะสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการันตี 100% นะฮะ แล้วก็เจอโปเกมอนแฟต 100% ด้วยแต่ว่ามันจะต้องใช้ตั๋วพิเศษเนี่ยตั๋วทองตัวนี้เลยนะครับซื้ออย่างเดียวเท่านั้นนะครับซื้อในแพ็คเท่านั้นถึงจะมีนะครับผมประมาณนี้นะครับก็เลือกเอานะครับถ้าสายฟรีก็แนะนำให้เป็นตู้เกาะที่1นะ ก็มาเล่นได้ครับกิจกรรมนี้อีกหลายวันเลยประมาณ 2-3 วันได้นะครับผมตรงนี้ กิจกรรมนะครับ Breed Return ก็คือ Time Island นะครับมีเทพเข้าถึง 7 ตัวด้วยกัน ก็ลองมาเล่นได้ อย่างผมก็จะมาหาจับนะฮะมาสุ่มนะครับโปเกมอนที่ผมเล่นอยู่นะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับในแต่ละวันเนี่ยเราก็จะมารับของด้วยอย่าลืมนะ นี่รับไปได้เหรียญกาชา ไปรับของ อันนี้อย่าลืมมาทำนะครับไอ้ที่มันเป็น เขาเรียกนะ quest รายวันนะครับ เมลเนี่ยรับของก็เลยนะครับ มันจะมีพวกของแจกรายวันรายเดือนรายสัปดาห์ก็ว่าไปนะฮะ ระบบเกมตัวนี้ก็ไม่เล่นไม่ยากนะ เล่นง่ายๆนะกิจกรรมที่เข้ามาหลักๆ ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนอันนี้แนะนำให้แลกไว้นะครับ ใช้เพชรเล็กๆ น้อยๆมาแลกครับ มันมีพลังกายให้มันเป็น Resource Recovery ครับ มันจะทำการสะสมไอเทมนะครับ แล้วมันก็จะให้เราใช้เพชรในการซื้อ ซึ่งผมบอกก่อนเลยว่าโคตรคุ้มนะฮะ ของดีทั้งนั้น นะครับผมตรงนี้ โอเค แล้วก็จะมีพวก อัลบั้มคอลเลกชันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการกดมารับเพชรโดยตรง ถ้าเกิดว่าเราไปจับโปเกมอนตามเกาะตามด่านต่างๆ มันก็จะเป็นการสะสมประวัตินะฮะ เราก็มารับเพชรได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจับโปเกมอนข้างในได้อีกนะฮะ ก็มารับของข้างในต่างหากตาม type โปเกมอนนั้นๆนะครับ เห็นปะเราก็จับไปเห็นไหม เนี่ยดูดิ มันก็จะมีเงื่อนไขอยู่ 9 ตัว 10 ตัวแล้วก็ว่าไป มันก็จะมีการปลดล็อก stat พื้นฐาน stat ถาวรด้วยนะครับ ให้กับตัวละครของเรานะตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ มาสุ่มกาชากันด้วยนะฮะ กาชาเลือกได้นะ อย่าลืมมาสุ่มกันนะ ผมเคยสุ่มให้ดูทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะ ตรงนี้นะ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาที่ navigation นะครับ navigation ตรงนี้ navigator อันนี้ก็จะเป็นพวก quest รายวันนะฮะ อย่าลืมมาเล่นยิมด้วยนะครับ มาตียิม นะครับ มาตียิมรับของรางวัลกันด้วย เนี่ยตรงนี้ครับ กดไปที่ navigation ตรงนี้นะครับ แล้วก็มารับของ ที่จารึกตรงนี้ด้วยนะฮะ ตอนนี้พลังผมอยู่ 730,000นะฮะ ก็ถามว่าเยอะไหมไม่เยอะนะ จริงๆมันเยอะได้มากกว่านี้แต่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ โอเค นี่โปเกบอล Factory ก็อย่าลืมมารับของนะฮะ ผมจะพาไปดูนะ เดี๋ยวผมจะเข้าเล่นโหมดให้ดูครั้งหนึ่งนะฮะ หลายคนที่อาจจะยังไม่รู้จักเกมนี้นะครับ สามารถรับชมคลิปอื่นๆนะครับ ใน playlist ได้นะครับ ก็จะมีคลิปแนะนำการเล่นเบื้องต้นนะฮะ คลิปหาของการเล่นโหมดต่างๆ ก็แนะนำไว้โปเกมอนน่าเล่น 10 อันดับโปเกมอนน่าเล่นเงี้ยผมทำไว้หมดแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างน่าจะครบอยู่นะ ก็ไปลองไปดูได้นะครับ ก็ขาดตกหัวข้อไหนก็ขออภัยด้วย request ขอกันมาได้ ถ้าเกิดว่าผมมีเวลาผมก็จะทำเพิ่มให้เลยนะฮะตรงนี้เนี่ยหลักๆก็จะมีภารกิจให้เราทำประมาณนี้กระโปรงกระเป๋านะฮะ ก็อย่าลืมมาเคลียร์ shard โปเกมอนก็อย่าลืมมารวมเห็นไหมครับ เฮ้ยผมเรซิลัมผมมีครบแล้วเหรอ เฮ้ย นี่โปเกมอนใหม่ ยังไม่เคยมีใน ID ครับเนี่ยอย่างเงี้ยเดนซี่เนี่ยเรามีครบ40นะเอาเดนซี่ไปตีบวกต่อได้ นะครับผมตัวนี้เหมือนเกมโปเกมอนทั่วไปเลยถ้าเกิดเรามีตัวซ้ำเนี่ย เราไปทำตีดาวได้บวกดาวได้นะซึ่งโปเกมอนบวกดาวเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะ เนี่ยผมก็จะทำเป็นบวกดาวให้หมดเลย นี่เลยมีเดซิดัมด้วยอย่างเท่เลยนะฮะ นี่ผมไปตีนั่นมานะอารีนามานะครับก็ได้โปเกมอนมาใหม่ อันนี้พวกกล่องต่างๆเดี๋ยวค่อยมาทยอยเปิดดีกว่าหูของใน กระเป๋าโคตรเยอะนะครับยังไม่ได้เคลียร์เลย นี่ครับมีโปเกมอนใหม่มาด้วย1ตัวนะครับนี่อันนี้คือตัวละครที่ผมเล่นอยู่นะฮะพลังก็ประมาณนี้แหละไม่ได้เยอะมากยังอัพไม่หมดเลย ติดปัญหาตรงที่ว่านี่ครับทองมันขาดนะ อันนี้ผมก็จะมากดเอาแล้วเขาเรียกเอาเพชรมากดทองทุกวันเพราะว่าทองขาดนะครับต้องลงกิจกรรมเล่นบ่อยๆนะ ไหนว่าตัวโปเกมอนใหม่ที่ผมได้มาเมื่อกี้หาไม่เจอเลย ก็นะครับ ไปผ่านด่านกันดีกว่านะตรงนี้ นี่เลยนี่เลยนี่เลยออกมาออกมาเดินออกมาจากตรงนี้ก่อนนะฮะ Adventure Adventure อ่ะไปผ่านด่าน นะครับผมก็ลองมาเล่นดูกิจกรรมสนุกนะฮะ ไปครับ Chapter 9ไปครับ ลุยกัน นี่โปเกมอนหลักผม3ตัวโอ้สู้ตรงถนนนะฮะ ไป auto ไปเลยครับ จริงก็ auto ออกก็ได้นะ กดที่รูปจอครับ นี่ครับแอนิเมชันสวยๆนะฮะเป็น turn-based 3-3 นะเหมือนโปเกสก้าครับภาพสวยด้วยนะฮะ มี7-Eleven อยู่ข้างหลังนะ นี่ครับเราเลือก skill ได้นะครับเราจะใช้ skill ไหนโจมตีก็ได้ ตีไป Sky Attack ใช้ท่าการ์ดก่อนก็ได้ Dragon Beat เลย ตายเรียบร้อย3ตัวนี้ผมเถื่อนนะฮะ เฮ้ยลืมเอาการ์ดอนมานะครับ ก็ลองเล่นดูได้ครับการเล่นก็จะประมาณนี้นะครับก็ถือว่ามีโปเกมอนแปลกใหม่นี่ครับมีปิกาจูเดดพูลด้วยนะแปลกๆนะฮะเป็น skin นะ อ่ะลองดูได้ครับนี่ครับ พลัง recommend เขา200,000ใช่ไหมของผมมัน 6-7 แสนคือมันเยอะกว่านะครับก็เล่นสบายๆภูมิภาคของด่านเนี่ยก็จะมีถึงนี่เลยกาล่านะฮะตอนนี้ผมเล่นถึงยูโนวานะ ก็เหลืออีก3เกาะ3เมืองเมืองหนึ่งก็จะมีประมาณ5เกาะนะฮะก็มีด่านผจญภัยเล่นโคตรเยอะนะฮะรวมถึงด่านระดับยากด้วยนะครับ elite ด่านก็จะเยอะมากนะครับผม อ่ะโอเคมีระบบอื่นๆให้เล่นหลายอย่างนะครับผม ค่อนข้างเยอะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดี